โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เงียบเงียบไหม
โอ้กุ้ง โอ้ เต็มเลย
เอาบอก
โอ
โอ้
้
นี่ นี่
อือหือกุ้งล้วน โอ้ สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่าน นี่ วันนี้หนุ่มโคราชก็จะพามาดัก กุ้งครับผม เดี๋ยวดูอาวุธเราก่อน นี่ครับ <coughs> อาวุธของเรา วันนี้มากับพรานเหน่งนะครับ เดี๋ยวพรานเหน่งจะใส่ให้ชมเป็นคลิปแรก <laughs> นี่ครับอาวุธเรา ครับ มาดูพรานเหน่งใส่ครับผม นี่ สภาพหมายของเราก็จะ เป็นคลองน้ำแบบนี้นะครับ กลางแล้วครับ นี้เหยื่อของเราก็จะใช้เป็นอาหารปลาดุกนะครับ ลองก่อน
ครับมันมีสูตรต้องขยำก่อนครับ
<laughs> ดีมันมีสูตรว่างั้น นี่ครับ เสร็จแล้วก็ทำการมัดครับ หาอะไรปิด สักหน่อยนึง <laughs> หาไม่ค่อยได้ครับ ไปเสร็จแล้วครับ หลังแรกของเรา ไป เดี๋ยวไปดูหลังที่สองครับผม หลังที่สอง แบกปลากันเลย ครับสภาพไม้ของเรา หลังเลิกงานครับบรรยากาศหลังเลิกงาน ติดภารกิจยุ่งไม่ค่อยได้ถ่าย ครับ สภาพใหม่ <laughs> โคตรลก แจ๋ว
คือ เหมือนว่าไม่ลึกว่ะเดินได้อยู่นะ
ไม่ลึก ลงไปใส่ข้างล่างก็ได้นะ <laughs> เดินวนในนี่เลย
เดินหมดเอา
<laughs> ใส่เดินวนนะ เอานี่ นี่ครับ แล้วหนุ่มอุ้ย หนุ่มโคราชเอ้ยหนุ่มโคราชล่วงแล้ว <laughs> หนุ่มโคราชล่วงแล้วครับ เอาครับ นี่ครับ หนุ่มโคราชตกแล้วครับ <laughs> นี่
ทันกันแล้ว
หวงสูตรไหมครับพานเอง
ลุ้นกันเอา
ลุ้นกันเอาครับ
ไม่เคยพลาด
เดี๋ยวจะใส่ดูสักหลังแล้วค่อยมาดูตอนยามดีกว่า เดี๋ยวจะใส่ดูสักหลังครับผม มัดก่อนนะนี่เห็นไหมสูตรเขา <laughs> ไอ้มัดก็ออกอะ มัดถูกไหมก็ไม่รู้ครับในด้านนอก นี่ครับ อ๋อเขาคิดค้นมาแล้วว่าต้องเอาขวดลอยอะไรของเขานะครับดูครับ
ขาด
เอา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 
ขาดแล้ว หายแล้ว ออกหมดแล้วมั้งนี่
เอาเอาเอาเปลี่ยนครับเปลี่ยน เอา
ขาดอ่ะ
ไม่รู้ครับหลุดง่ายครับ
งอเลยอ่ะ ใส่หนักอยู่นะเว้ย
เอาแล้วครับกลางแล้วเรียบร้อย ใส่เหยื่อลงไป นี่ครับ นี่ นี่ครับ ทำการมัด คงไม่มีใครมาขโมยเราหรอกมั้ง <laughs> อยู่ในป่าครับ อ่ะเสร็จแล้วไปเดี๋ยวไปดูตอนยามกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะรีบใส่ครับผมเดี๋ยวมันจะมืด ไปครับผม สวัสดีพี่ๆเน้นนาทุกท่านนะครับ นี่ เช้าแล้วครับเราก็จะมายาม หลังแรกกันครับผม <laughs> ไม่ลงน้ำนะครับ เอ้ยน้ำขึ้นเปล่าเนี่ย มาลุ้นกันครับ หลังแรก
เหมือน
เฮ้ย
ปลาอะไรวะ
ปลาเล็กเหรอ เอาแล้วครับผม
ปลากระดี
<laughs> เอาแล้วครับผม ไหนครับ โชว์หน่อยนี่
นี่ก็พอได้อยู่
โอ้โห ไหนครับเอามาโชว์หน่อยครับโอ้โห นี่เฮ้ยกุ้งตัวใหญ่ นี่ครับ <coughs> หลังแรกเห็นไหมไม่รู้
เยอะอยู่นะ
โอ้ เอา
มากันดีก็ได้
ไป เดี๋ยวลุ้นกันหลังต่อไป ขออนุญาตเก็บก่อน ไปครับ ดูหลังที่สองครับผม นี่ สภาพหมายเราก็ตามริมคลอง นี่ครับหลังที่สอง ไม่หายก็โอเคแล้ว ไม่ได้ลุ้นอะไรมากลุ้นหาย ไม่หายก็โอเคแล้วครับ
ขโมยเยอะจัง ดินให้พรานครับดินให้พราน
ไม่ลงน้ำครับนายพรานไม่ลงน้ำ เฮ้ย หลังนี้เงียบๆมีไหม
มีตัวอยู่
เฮ้ยมี แน่ อันนี้กุ้งล้วนครับ <laughs> กุ้งล้วน ไหนดูข้างล่างดูข้างล่าง ยกหน่อย นี่ไง มีตัวอยู่ ไป
เรือเอาเรือ
เก็บก่อน
หมดแล้วเบ็ด นี่
มันตัวใหญ่นะ เนี่ย
ใหญ่ขาวดีด้วย
จัดไปครับผม ไป ดูหลังที่สามครับ
ยังมากดอกอันละขีดสองขีด
ลุ้นอันที่สาม นู่นครับเห็นป่ะ
ผู้นำลุง
น้ำมันลงนะ นี่ จะหมานไหม
โอ้บักหอยหลาย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เงียบไหม
โอ้กุ้ง โอ
เฮ้ย้
เต็มเลย
เอาบ่บอกหอยนี่
เหนียว
โอ้ เอาท่าเลย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยนี่แหละวะ
เอาครับโอ้โห
เฮ้ย
เต็มอ่ะ โอ
อ่ะ
้
นี่
ครับ
อุ้ย
เอาขึ้นมา
เยอะนี่บ้าน เอ็งเห็นเงียบ
นี่แน่โถ
กุ้งน้ำเสียปาก นี่ไปไหนโอ้โห
ครับ
เรื่อง นี่ ผมแม่พี่น้อง
เต็มถุงครับ
ผมแม่พี่น้องเอ้ยผมแม่พี่น้องเอ้ย
นี่ เนี่ย
รู้จักแกเอ้ยตัวใหญ่ๆนะ โอ้โห เรื่อง
ก็เลย เอาไป ลุ้นกันต่อไป มาแล้ว สองหลังสุดท้าย <laughs> อยู่ข้างในป่าครับเข้าไปถ่ายไม่ได้ นี่ครับได้เยอะอยู่เหมือนกัน
เนี่ย
ไปเดี๋ยวไปรอ เทรวมอยู่ที่บ้านดีกว่า ไปครับผมเดินทางก่อนแป๊บนึง มาถึงบ้านแล้วครับลุ้นครับลุ้นลุ้นหมานไหมวันนี้ <laughs> หลังแรกโอ้ กุ้งสดๆเลย เอาไม่เอากวดอ่ะ
อืม
เอาเดินเลยครับนี่แรก สด เดี๋ยวหอยไปใส่ไอ้นี่กัน อะไรวะอีจูอีจูอีจูดักปลาไหล เดี๋ยวกัน นี่ โอ้โหหลังที่สอง เฮ้ยหลังนี้ปลาล้วนครับปลาล้วน กุ้งล้วนนี่ สวยงาม กระมังไม่เล็กนะเนี่ยกระมังใหญ่นะ <coughs> มาดูหลังนี้นี่
ปลาเยอะดี
อ้าว
ทั้งปลาทั้งกุ้ง
อันนี้หลังแรกนะ ปลาเยอะ
ปลาทั้งกุ้งเลย
สับปลาใส่ด้วยดิ
ใส่อันนั้น
เนาะ
จูอะ
น่าลอง
กลางวันมันจะเข้าไหมนะ
ไม่ก็ใส่ไว้ข้ามคืน
เข้ากันไหน
เข้าดึก
โอ้ได้อยู่เลย
โอ้
อันนี้ นี่
กุ้งล้วน โอ้ ของจริง <laughs> เป็นไง อันนี้หมายของพานโนนะครับนี่ เฮ้ย หล่น หมายเด็ดครับหมายเด็ด หน้าไปตกปลาหมอ นี่โอ้โห
ซึ่ง
นี่ หมดยัง
อีกอันหนึ่งฮะ
เหลืออีกอันหนึ่งครับโอ้โห
โอ้เกินคุ้มละเกินคุ้ม
มาเดี๋ยวเลือกให้ดูว่า จะได้กุ้งเยอะไหม แต่ก็ ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะดูดิ <laughs> กระมังยักษ์ หมานจริง
สูตรขยำสูตรขยำ
ไปเดี๋ยวเก็บก่อน นี่เป็นไง นี่ ตักให้ดูนะครับอันนี้เยอะมากครับ <laughs> นี่เราแยกมาแล้วครับนี่ <laughs> อันนี้เราจะไปใส่อะไรวะ
อีจู
อีจูนะนี่เราเตรียมมาแล้ว นี่ปลา นี่ครับปลา นี่อีจูของเรา <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
อีกมันมี